อ่า สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
อ่า
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนในส่วนของต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่ของน้องนุ่มที่ของเนี่ย
คะ เราจะดูในส่วนของอาทิตย์ที่แล้ว
จันเจอ
ต่อจากอาทิตย์ที่แล้ว นะ อ่ะคราวนี้วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร
ไม่รู้ภาษา
เราจะเรียนเกี่ยวกับผังงาน อันนี้เคยสอนไปแล้วตอนป สี่นะลูก เออ สอนตอนป สี่นะลูก แต่อันนี้เราจะทบทวนด้วยนะคะ แล้วก็นักเรียนเปิดหนังสือ ในหน้าที่ ยี่สิบ ยี่สิบนะคะ เปิดหนังสือหน้ายี่สิบ เปิดหนังสือหน้ายี่สิบ เปิดยัง อ่ะ วันนี้นะ เปิดหนังสือหน้ายี่สิบ คราวนี้เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอให้นักเรียนดูก่อนนะ แป๊บหนึ่ง อ่าฮะ ครูดูก่อนนะ โอเค อ่ะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนผังงานเพื่ออธิบายการทำงานของโปรแกรม นะ แล้วเรียนดูประกอบในหน้าที่ยี่สิบเลยนะคะ อ่ะ คราวนี้มีอะไรบ้าง การเขียนผังงานเนี่ยนะคะ นักเรียนดูหนังสือตาม ใครที่ไม่มีนะคะ ดูที่บนกระดาน
ครูคะหน้าที่อะไรนะคะ
ยี่สิบค่ะลูก ยี่สิบ หน้ายี่สิบ ใครเจอหรือยัง เจอหรือยัง อ่า เจอแล้วนะ มีคนเจอแล้วนะ อ่า โอเคนะคะ อ่ะ ในหน้าที่ยี่สิบเนี่ย เราจะมีผังงานนะคะ มี มีผังนะคะ ตัวสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการเขียนผังงานหรือว่า flow chart เนี่ยนะคะ ก็คืออันดับแรกนักเรียนดูนะ เดี๋ยวครูจะตั้งเมาส์ให้เป็น
เดี๋ยวครูจะตั้ง
สี่เหลี่ยมมุมมน อ่า อันนี้เคยเรียนไปแล้วนะคะ ตอนป สี่นะคะ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นกับสิ้นสุด นะ เริ่มต้นกับสิ้นสุด ทุกครั้งถ้ามีการเชื่อมต่อกิจกรรมต่างๆ ต้องเป็นลูกศรมีหัวด้วยนะ มีลูกศรมีหัวนะคะ อ่ะ จากนั้นกระบวนการหรือการดำเนินงานเป็นสี่เหลี่ยม อ่า เป็นสี่เหลี่ยมนะ กระบวนการ ต่อไปความแตกต่างนะคะ ถ้าใช้คำว่าโปรแกรมปั๊บเนี่ย ตัวจากสี่เหลี่ยมเนี่ย มันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้ นะ จะเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมแล้วก็รู้ว่าคุณมั่นใจนะคะ สี่เหลี่ยม อ่ะ อันนี้นะ เสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมนะ นักเรียนต้องวาดให้ถูกต้องนะคะ อันนี้คือการรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์นะ อันนี้ทางแป้นพิมพ์ ต่อไป อันนี้คือ เงื่อนไขค่ะ เงื่อนไข อ่า นี่คือเงื่อนไขนะ เงื่อนไขหรือการตัดสินใจ ก็คือจะใช่หรือไม่ใช่นะคะ ต่อไปจุดเชื่อมนะคะ ก็คือเชื่อมสำหรับในหน้าเดียวกันอ่ะคราวนี้การแสดงผล การแสดงผลเนี่ยจะวาดเหมือนหัวดินสอ แล้วก็ก้นมนๆแบบนี้นะลูก อันนี้แสดงผลทางหน้าจอ อันนี้แสดงผลทางหน้าจอนะ สุดท้ายตัวนี้คือการรับข้อมูลในหนังสือไม่มีนะคะ รับข้อมูลด้วยอุปกรณ์อื่น อาจจะอย่างเช่นไมโครโฟน อย่างนี้ หรือว่า ยู เอส บี หรือว่าอะไรก็ได้คือพิมพ์ข้อความเข้าไป หรือว่าใช้เสียงเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือเป็นอุปกรณ์อื่นนะ แสดงอื่น หรือว่าจะเป็นการออกได้ทั้งเข้าและออกนะ อาจจะเข้าและออก เข้าเป็นเสียงออกทางลำโพงอย่างนี้ก็ได้ อันนี้คือ แต่ถ้าเป็นตัวนี้คือใช้กับการพิมพ์ตรงแป้นพิมพ์เท่านั้น อ่ะ ใครไม่ทันมีไหม ทันนะ ทันเนาะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูในหน้าต่อไปนะคะ อ่ะ เราใช้อะไรบ้าง เราใช้ทำยังไง เริ่มต้นการเขียนผังงานแบบลำดับเนี่ยก็คือเขียนเป็นขั้นเป็นตอนลงมาเลย อย่างเช่นครูเคยยกตัวอย่างสมมตินักเรียนตื่นนอนไปโรงเรียนอ่ะสมมติโจทย์คือตื่นนอนไปโรงเรียน อันดับแรกนักเรียนทำอะไรกัน แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะอ่ะตื่นนอนพอนักเรียนตื่นนอนนักเรียนทำอะไรอ่ะเปิดไมค์ตอบสิ
แปรงฟันครับ
อ่ะแปรงฟัน
ปัดที่นอนครับปัดที่นอน แปรงฟันแปรงฟัน
อะไรเหรอ อ่าแปรงฟัน
ล้างหน้ากินข้าวถ่ายผ้าแล้วก็ไปโรงเรียน
จัดที่นอนครับจัดที่นอน
อ่าปัดที่นอนอ่าบางคนบอกปัดที่นอน บางคนบอกแปรงฟันอ่าแปรงฟัน
ครูครับผมแปรงฟันพร้อมอาบน้ำครับ
กินข้าว แปรงฟันพร้อมอาบน้ำอะไรเงี้ยแล้วแต่นะคะ
ตอนผมกินข้าวก่อนที่จะแปรงฟันครับ
อ่าสมมุติว่าโจทย์บอกว่าการที่เราจะไปโรงเรียนแล้วก็อ่ะแล้วก็แปรงฟันก่อน
เล่นเกม
แปรงฟันก็จะอยู่ในนี้นะเขาก็ใส่แปรงฟันอ่ะเสร็จ ไปเปิดเพลง เปิดแปรงฟัน เสร็จจากนั้นก็อะไร
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเงี้ย นักเรียนก็ใส่ตรงดำเนินการก็จะเป็นนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็อะไรอีก แล้วก็กินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยมันจะมีมากกว่าสามอันอยู่แล้วนักเรียนก็ต่อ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 ลงมา อันนี้คือลำดับลำดับนี่คือลำดับอ่ะ
เริ่ม
คราวนี้นักเรียนปิดไมค์ก่อนค่ะ เราจะยกตัวอย่าง
ข้า
อ่ะปิดไมค์ก่อนนะ
ว อาบน้ำแปรงฟันกินข้าว
อ่าคราวนี้นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะ
รอรถ ไปโรงเรียนถึงโรงเรียนเจ็ดโมง
อ่ะ การต้มไข่ อันนี้ครูเคยสอนการต้มไข่เนี่ยตั้งแต่ปอะไรละปสี่เลยใช่ไหม
ที่
การต้มไข่ก็เป็นแบบลำดับเหมือนกัน อันดับแรกคืออะไร เตรียมอุปกรณ์ อ่า ของครูที่ครูเขียนนะ เตรียมอุปกรณ์ ใส่น้ำในหม้อ เปิดแก๊ส ใส่ไข่ลงไป ต้มไข่สิบนาที อ่ะ ปิดแก๊ส แล้วก็นำไข่ออกจากหม้อ อันนี้ก็จะเป็น step ถ้าเราข้าม step เราเอาใส่น้ำในหม้อมาก่อนอุปกรณ์ได้ไหมนักเรียน
ใกล้ตะกี้เอง
อะถ้าเราเอาอันเนี้ยลำดับที่หนึ่งกับที่สองสลับกันอย่างเงี้ยนักเรียนว่าได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
เออไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีอุปกรณ์เลยเราจะเอาใส่เอาน้ำใส่ในอะไรล่ะใช่ไหมคะดังนั้นน่ะพวกเนี้ยก็คือเป็นการลำดับขั้นตอนแบบห้ามห้ามอันนี้นะคะก็คือหมายความว่ามันต้องเป็นไปตาม
ครับ
step เป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามลำดับอ่าอย่างนี้อาจจะใครใครไม่เข้าใจมีไหมเอ่ยอ่าเข้าใจทุกคนนะอันนี้คือเคยเรียนไปแล้วนะคะมันก็จะเรียนคล้ายๆกันอ่ะต่อไปคราวนี้วันนี้ที่จะเรียนเมื่อกี้ตอนแรกนักเรียนสังเกตนะอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมอ่าคราวนี้เราแค่ถ้าใช้เป็นแบบถ้าเป็นแค่เออเขาเรียกว่าไงเนี่ยถ้าเปลี่ยนจากคำว่าโปรแกรมพอคีมีคำว่าโปรแกรมปั๊บตรงไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยเปลี่ยนเป็นอันนี้นักเรียนอันนี้คือรับข้อมูลอ่ารับข้อมูลทางแป้นพิมพ์อ่าอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นนักเรียนเข้าเกมก็ได้เข้า Facebook ก็ได้ใช่ไหม
โอเค
อันดับแรกนักเรียนต้องใส่อะไร
ไอ้สมุดคอมมา
เออไป
รับข้อมูลอะไร
กับหนังสือ
หนังสือกับสมุดคอมลูก
อันนี้ก็ต้องแบบอะไรเดี๋ยวก่อนครูตก
ไอ้เจ้าก็เอาสมุดนะ
เริ่มต้นนี่เหรอเริ่มต้น
เอากระเป๋าไว้นี่เออ
อ่ะสมมติเริ่มต้น
เอาพิมพ์นี่ลงมา
จากนั้นอย่าลืมลูกศรลงมาปึ๊บเสร็จจากนั้น
เป็น อ่า
อ่ะถ้านักเรียนจะเข้าไปเล่นเกมหรือว่า
แปดพัน
Facebook นักเรียนทำไง
แปดแสน
รับอะไร
เท่าไหร่ลูก
รับอะไร
เอ้ยแปดแสนก็ต้องเป็น
รับ
เก้า
ครูครับมีคนมาปิดไม
ชื่อผู้ใช้
แสนถูกไหม
ค์ครับ
อะไรนะ
เออใส่ไปเก้าแสน
อ่ะลูกปิดไมค์ก่อนลูกปิดไมค์ก่อนค่ะเพื่อนไม่ได้ยินนะปันปันปิดไมค์ลูก
เออ โอเคอ่ะไปของหน้าต่อไป
ใครเปิดไมค์
ไปไป
สุภกิจปิดไมค์ก่อนอ่าอ่ะคราวนี้ถ้าสมมติว่าเราเริ่มฟังนะเรารับต้องเป็นรับอะไรรับชื่อผู้ใช้ก็คือ username อีเมลของนักเรียนนะชื่อผู้ใช้อ่ะแค่นี้ต่อไปก็ต้องรับอะไร password ใช่ไหมนักเรียนก็ต้องใส่ไว้อย่างนี้ปึ๊บอย่างนี้เหมือนกันไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะลูกรับรหัสผ่านอ่ะตัวหนังสืออาจจะไม่นี่นะครูใช้เมาส์เขียนนะอ่ะสมมติแต่นี้กล่องนี้ห้ามเลยนะคะถ้ากล่องมันยาวนักเรียนก็ต้องยาวไปด้วยนะนี่ครูทะลุนะต่อไปแสดงหน้าจอว่าอะไรแสดงหน้าจอว่าอะไร สวัสดีหรือว่ายินดีต้อนรับคุณอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคะแล้วก็จะยินดีต้อนรับเนี่ยปั๊บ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 อ่าเสร็จจากนั้นก็สิ้นสุด อ่าสิ้นสุดใช่ไหม อันนี้คือการเข้า Facebook หรือการเข้าเกมของนักเรียน หรือว่าการเข้าต่างๆมันก็จะมีชื่อโชว์ใช่ไหมว่า username นี้คืออะไรอย่างเงี้ย อย่างแบบ x x x แปดแปดแปดอะไรก็ว่ากันไปเนาะเออ สมมติว่าคุณนักเรียนตั้งชื่อตั้งชื่อเข้าเฟซเข้าเข้าเข้าเกมเข้าโปรแกรมต่างๆอ่ะอันนี้ก็คือการแสดงอย่าลืมนะถ้ารับข้อมูลด้วยแป้นพิมพ์สมมติว่า
ที่
นักเรียนคิดถึงตอนเราพิมพ์เข้าไป
ของต้องทำ
อ่าพิมพ์เข้าไปนี่คือรับละ
คือเข้าเขียนโค้ดเลยได้ละ
แล้วเราถ้าแสดงหน้าจอเหมือนเราเรียน Word ตอนป สามเออเราพิมพ์อะไรเราพิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นเนี่ยอันนี้ก็คือรับข้อมูลชื่อนามสกุลเลขที่ชั้น เสร็จจากนั้นพอรับข้อมูลชื่อแสดงที่ไหนอ่ะแสดงที่ไหนแสดงออกทางหน้าจอแสดงทางจอว่าอะไรก็แสดงชื่อข้อมูลเลขที่ชั้นแค่นี้ อ่ะ เอาแล้วนะใครไม่เข้าใจมีไหม ไม่มีนะ งานจ้า
เดี๋ยว
นักเรียน
เฮียแล้ว
หน้ายี่สิบเจ็ด
เฮียแล้ว
งานหน้ายี่สิบเจ็ด ให้เรียนเขียนโจทย์เลยนะคะใครที่ไม่มีหนังสือเขียนโจทย์ตามหน้ากระดาษที่ครูเอาให้นี่นะเนี่ยกระดาษนี่นะใครที่มีหนังสือแล้วนี่อยู่หน้านี้โอ้ไม่เห็นอะ ครูต้องเอาไงดีครูต้องปิดอันนี้ใช่ไหม ปิดพื้นหลังหน้ายี่สิบเจ็ดลูก หน้ายี่สิบเจ็ดนะเขียนลงในสมุดเลยนะคะและเดี๋ยวใครไม่เข้าใจถามครูเลยอ่ะตอนนี้เขียนโจทย์ไว้พร้อมกันก่อนเขาบอกว่าสถานการณ์คือโป้ต้องการเขียนโปรแกรมรับชื่อผู้ใช้งานอ่าสัญลักษณ์อะไร และเมื่อผู้ใช้งานป้อนชื่อเข้าไปสู่คอมพิวเตอร์แล้วให้แสดงคำว่าสวัสดีคุณ จุดจุดจุดชื่อผู้ใช้งาน อ่า เข้าใจ
ครูคะถ้าไม่มีสมุดเขียนลงในกระดาษ เอ สี่ ได้ไหมคะ
ค่ะแล้วก็เก็บไว้นะลูกเผื่อถ้าสมมติว่าเปิดเทอมเดี๋ยวไอ้เปิดถ้าเปิดเรียนก็ค่อยเอามาส่งครูที่เป็นแผ่นนั่นนะแล้วก็ถ่ายส่งด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะโอเค อ่ะเขียนโจทย์เลยจ้าแล้วใครไม่เข้าใจถามครูได้นะคะเขียนโจทย์ให้เสร็จก่อน
โจทย์คือสถานการณ์เหรอคะครูคะ
อ่าโจทย์นี่คือเขียนตั้งแต่นี้ก็ได้ลูกให้นักเรียนเขียนผังงานนี่เลยลูกอธิบายโปรแกรมเนี่ยแล้วก็เขียนสถานการณ์เข้าไปด้วย ครับผม
ถ้าบะเขียนถ้าบะเขียนในนี่เขียนในหนังสือเอาอีได้ก่อครับ
มาได้ครับเพราะว่าเปิ้ลบอกว่าให้บันทึกลงในสมุดครับผม
โอเคครับ
อืมหนังสือนี่เผื่อเอาไปส่งต่อให้น้องด้วยครับลูก อ่ะเขียนโจทย์ให้เรียบร้อยเมื่อกี้เหมือนที่ครูสอนเลยสัญลักษณ์มีอะไร นี่นะสัญลักษณ์มีอะไรนะเดี๋ยวครูลบอันนี้ก่อน มันคล้ายกัน มันคล้ายกันกับที่ครูสอนเมื่อกี้นี่แหละนะคะ นี่ อันนี้นะ เดี๋ยวครูจะย้อนให้ ตอนนี้ให้เรียนจดโจทย์ก่อน ใครไม่มีหนังสือมีไหมครับลูก มีคนไม่มีหนังสือไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีนะ อ่ะ คราวนี้จดโจทย์หน้ายี่สิบเจ็ดเลย แล้วไม่เข้าใจตรงไหนถาม เดี๋ยวครูจะย้อนให้ไปดูตรงโครงสร้างถ้านักเรียนเขียนเสร็จ อ่ะ เขียนโจทย์เสร็จนะ อ่ะ เขียนโจทย์ให้เรียบร้อย ง่ายนะ อันเนี้ย เหมือนคล้ายๆกับที่ครูบอกเมื่อกี้ค่ะ เป็นแบบลำดับชั้น อ่า อ่า เขียนเลย ครูเปลี่ยนเมาส์ก่อน ใครที่ไม่มีหนังสือนะคะ เขียนโจทย์ตามบนกระดานเลยนะ อยากเห็นไหมอยากเห็นไหม มาขยับมานี่แต่ห้ามห้ามเอาโผล่หน้าจอนะ มา มานี่ อยากเห็นไอ้สอนไหม ไม่อยากเห็นหรอ อ่ะ แล้วถ้าเขียนโจทย์เสร็จก็ มาเลย สัญลักษณ์เริ่มต้นเลยนะคะนักเรียน อย่าลืมเริ่มต้นและสิ้นสุด แล้วลูกศรที่เชื่อมก็คือทิศทางเนี่ย ต้องมีหัวด้วย นะ ต้องมีหัวด้วย แล้วก็ขีดจากกล่องถึงกล่องเนี่ย ติดกันเลยนะลูก ไม่ต้องให้มันไม่ให้มันเส้นขาด เสร็จแล้วเหรอ วิทยวัฒน์ ของนายเสร็จยัง ยังครับ อืม อ่า โจทย์ การเขียนโจทย์เนี่ย เราจะได้รู้ว่า อ๋อ เขาให้สั่งให้ทำแบบนี้นะคะ คนตรวจเขาก็จะได้รู้เลยว่า อ๋อ งานที่โรงเรียนส่งคืองานนี้เนอะอะไรเงี้ย
ครูคะเขียนสถานการณ์ด้วยไหมคะ
อีลาทิน อะไรนะคะ อะไรนะลูก
เขียนสถานการณ์ด้วยไหมคะ
เขียนด้วยค่ะ อันนี้งานนี้แบบ ส่งในคาบแน่นอน ธดากรเธอจะนอนนอนเขียนแล้วนะเนี่ย ง่วงเปล่า
พูดว่าอะไรนะ
วีลาคิน เขียนลงในกระดาษหรือสมุดลูก เขียนยัง
หลุมมาจากไหน
โอ้ครับเขียนเสร็จแล้วครับ
อ่า มีใครเขียนเสร็จอีก มีไหม เสร็จกันแล้วนะ เดี๋ยวครูจะได้กลับไปให้ดู
เสร็จแล้วครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
อ่า
ผมยังบ่เสร็จครับ
ผมยังบัตรเซตค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ครูครับยังบ่เสร็จ
อ่า เขียนไปเลย เขียนไปเลย เดี๋ยวก่อน อ่ะ ถ้าเป็นหนังสือตัวอย่างนะลูก มันจะอยู่ในหน้าที่ยี่สิบสี่นะคะ คล้ายๆกันเลย รับข้อมูล แต่เขาอะไอตัวสัญลักษณ์ที่มันเป็นเฉียงๆเนี่ย มันดูใกล้เคียงกับตัวสี่เหลี่ยมเกินไปลูก แต่จริงๆแล้วคือมันเป็นตัวอันนี้นะ อ่ะ นักเรียนดูดูบนกระดานนะคะ ทุกคนมีหนังสือเนาะ ครูเปลี่ยนหน้านะหรือไง เนี่ย อ่ะ อันนี้คือ สัญลักษณ์ของไอตัวรับข้อมูลอ่ะจะเป็นเฉียงขึ้นแบบนี้ลูก เฉียงขึ้นแบบนี้นะ ดังนั้นเมื่อกี้โจทย์เขาบอกว่าโป้เนี่ยต้องการเขียนโปรแกรมรับชื่อของผู้ใช้งาน และเมื่อผู้ใช้งานป้อนชื่อ ป้อนนี่ใช้สัญลักษณ์สีอะไร สีอะไร ใครตอบได้ คำว่าป้อนชื่อเข้าสู่สู่คอมพิวเตอร์เนี่ย ใช้สัญลักษณ์สีอะไร ตอนนี้มันมีอยู่หน้าจอสีอะไร
เหลืองครับ
สีอะไรนะ
เหลือง
อ่า สีเหลือง นักเรียนก็เอาข้อความว่าป้อนอะไร นักเรียนก็ใส่คำว่าป้อนชื่ออะไร ป้อนชื่อ ใส่คอมพิวเตอร์แค่นี้ในนี้ อ่า นักเรียนก็อ่านไปทีละ step แล้วเขาเขาให้ทำอะไรต่อแค่นี้ อ่า ใช้สัญลักษณ์ให้ถูกต้อง เดี๋ยวครูกลับไปที่โจทย์อีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปส่ง ในอัลบั้มนะคะ เดี๋ยวครูตั้งอัลบั้มก่อน อ่ะ เดี๋ยวครูตั้งอัลบั้มให้นะ แป๊บนึงนะ อัลบั้มที่ไลน์นะคะ อ่า ชื่อนี้ ส่งงานโปรแกรมรับชื่อนะ
ที่ไหนเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเสร็จแล้วเหรอ
เลยคณิต
อย่าลืมนะ สัญลักษณ์ต้องเขียนให้ถูกต้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัญลักษณ์ต้องเขียนให้ถูกต้องนะ รับชื่อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวครูหารูปที่แบบว่า อ่ะโอเค สักครู่นะจ๊ะ กำลังจะตั้งอัลบั้มละ ส่งงาน โปรแกรมรับชื่อ โอเค เป็นรูป เป็นรูปสู้ๆนะนะลูก ใครเสร็จส่งเลยวันนี้ แต่อาทิตย์หน้านี่น่าจะยากอยู่ นักเรียนก็อ่านทีละสเต็ป สมมติเขาบอกว่าโป้ต้องการเขียนชื่อ เขียนโปรแกรมรับชื่อ พอคำว่ารับชื่อปั๊บ อ่ะ มีคำสำคัญละ รับ แสดงว่าต้องเป็นสัญลักษณ์อะไร อ่ะ รับชื่อของผู้ใช้งาน ปั๊บ นะเห็นไหม เสร็จ แล้วยังไง เมื่อผู้ใช้งานป้อนชื่อเข้าไป อ่ะ รับชื่อใช่ไหม รับชื่อกับป้อนชื่อ อันเดียวกัน อ่ะ ป้อนชื่อเข้าไป สู่เครื่องคอมพิวเตอร์แล้ว แสดงผล อ่ะ แสดงผล แสดงผล แปลว่าอะไร แสดงผลใช้สัญลักษณ์อะไร แน่ แสดงผลว่าอะไร ในกล่องนักเรียนจะต้องเขียนว่าอะไร แสดงผลอะไร เห็นไหม อ่า แสดงผลคำว่าอะไร เงี้ย นักเรียนต้องค่อยๆขีดคำสำคัญ คำที่เขาต้องการให้เราทำทีละขั้นทีละตอน แล้วก็ดูไปทีละสเต็ป เราจะรู้เลยว่าเขาจะให้ เขาจะให้ใช้สัญลักษณ์อะไรบ้าง และเราจะต้องเขียนแบบไหนบ้าง อ่าฮะ
ครูครับเขียนอะไรครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เขียนอะไรครับ ไม่ครับมันเขียนยังไงครับ
อะไรนะ
มันเขียนยังไงครับ มันเขียนยังไงครับ
เขียนยังไงเขียนเป็นผังครับลูก เขียนเป็นผังแบบนี้ เริ่มต้น อ่า รับข้อมูล ใช่ไหม ถ้ารับข้อมูล ใช้สัญลักษณ์นี้ ถ้าแสดงจอใส่อย่างนี้ อ่า แล้วก็ถ้าสิ้นสุด ยังไง อ่า อันนี้คือการแบบใช้โปรแกรมนะ ถ้าโปรแกรมจะเป็นสัญลักษณ์ประมาณนี้นะ ดูได้จากในหน้าที่เท่าไหร่นะที่ครูบอกเมื่อกี้ สัญลักษณ์อะ หน้าที่ ยี่สิบ นะ ยี่สิบ อืม ยี่สิบ ไม่ใช้สี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมนี่คือเป็นคล้ายๆกิจกรรมด้านนอกละแต่ถ้าเป็นโปรแกรมปั๊บอะจะต้องใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะที่มันเฉียงขึ้นแบบนี้นะ แต่นักเรียนไม่ต้องเฉียงมากนะไม่งั้นมันจะเกินบรรทัดไปเออกับตัวไหน แล้วก็มีอะไรนะที่มันหัวเหมือนดินสอนะอันนี้แสดงหน้าจอ หัวมนๆหน่อยแล้วก็เขียนข้อความเข้าไปนะคะเอาข้อความให้พอกับไอตัวช่อง ให้ยาวออกได้ลูกยาวหรือว่ากว้างมาได้หัวพวกนี้เออ ใครเสร็จก็ส่งเลย อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลเลขที่ชั้นนะคะในสมุดด้วยในหน้าสมุดที่ส่งด้วยนะคะเพราะว่าจะได้ รู้ว่าเป็นของใครครูจะได้ให้คะแนนสำหรับคนที่ไม่ได้ส่งงานอาทิตย์ที่แล้วนะคะส่งด้วยนะวันนี้ถึงถึงครบอาทิตย์แล้วนะคะดังนั้นครูจะ เริ่มเก็บ เข้าในอันนี้แล้วนะ ครูจะตรวจแล้วนะคะ เพราะว่าครูจะให้เวลาในการส่งหนึ่งอาทิตย์เนาะจนกว่า เพราะว่ามันต้องใช้เวลานะคะนักเรียนก็ส่งสามารถส่งได้วันสุดท้ายแล้วครูก็จะให้คะแนน สำหรับคนที่ดูไม่ทันนะคะหรือไม่เข้าใจนะคะสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เนาะ ยากไหมนักเรียน วิทยวัฒน์ทำได้ไหม อันทวีทำได้ไหมลูก ไม่ได้หรอ เขียนตามผังเลยค่ะลูกอะไรนะ เปิดไมค์สิคะอะไรนะ ใครถามอะไรอย่าลืมเปิดไมค์นะจ๊ะ อย่าลืมอันดับแรกเลยคะแนนมาถึงเริ่มตั้งแต่มีคำว่าเริ่มต้นกับสิ้นสุดก็มีคะแนนละ อืม แล้วลูกศรก็ต้องมี บางคนชอบลืมขีดลูกศรวาดกล่องก่อน วาดตัวไอ้สัญลักษณ์ก่อนสุดท้ายมาลืมเขียนลูกศรมาให้ครูอีกเงี้ย อืม อ่าฮะ ประมาณนั้นแหละนะคะ แต่ผมอ่ะ เขาแสดงหน้าจอว่าอะไรใช่ไหม ก็เขียนไปเลยคำว่าการแสดงหน้าจอก็เขียนว่าสวัสดีอะไร นี่เลย ประโยคนี้เลย เอาใส่เข้าไปเลย วัชรพล โอ้ทำไมครูไม่ได้ยินเสียงนักเรียนลูก
ปิดเสียงไง เออเออ
นักเรียนลองเปิดไมค์พูดซิทำไมครูไม่ได้ยิน เอออัศดินครูก็ไม่ได้ยิน เออไม่ได้ยินสักคนเลย แต่นักเรียนได้ยินครูใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน งั้นเดี๋ยวครู เดี๋ยวครูออกแล้วเข้าใหม่ก่อนนะลูก แป๊บหนึ่ง